รับตะวันใหม่ก่อนใครในสยาม ณ ผาชะนะได อุบลราชธานี สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะฮะ เป็นการมาผาชะนะไดครั้งแรกของมิกเลยนะครับทุกคน ผาชะนะไดอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติผาแต้มนะฮะทุกคน มาง่ายมาก เส้นทางสะดวกมากนะครับทุกคน มีค่าเข้าผู้ใหญ่ 40 บาท แล้วก็มีค่ารถนะครับ 30 บาท ทางขึ้นสะดวกมากนะครับทุกคน เส้นทางเนี่ยเป็นทางลาดยางนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ จนถึงตัวอุทยานเลยนะครับ มีความคดโค้งคดงอบ้าง แต่ว่าสะดวกมากๆเลยครับผม แต่ว่าในการขึ้นลงของผาชะนะไดนะครับทุกคน ด้วยความที่เป็นเส้นทางรถตอนเดียวนะฮะ เป็นวันเวย์ เพราะฉะนั้นแล้วเขาจะมีกำหนดเวลาขึ้นแล้วก็เวลาลง ใน 1 วันจะมีทั้งหมด 3 รอบ ขึ้น 3 รอบ ลง 3 รอบนะครับทุกคน ระหว่างทางนะครับ นอกจากจะชมบรรยากาศของความสวยงามแล้วก็ระวังสัตว์ด้วยนะฮะทุกคน ในระหว่างทางก็จะมีหินแปลกๆนะครับ ที่เราสามารถชมได้นะครับ เขาก็จะมีป้ายชื่อบอกนะครับทุกคน ระยะทางประมาณ 18 กิโลเมตร จากจุดตรวจนะครับ จนถึงตัวอุทยานเนี่ย ผาชะนะได 800 เมตร แล้วก็มีน้ำตก 200 เมตรนะครับ ในส่วนของทางเดินชมวิวนะครับ เขาจะมีทางเดินแบบนี้ให้เราเดินนะคะทุกคน เป็นทางเดินนะครับ ยาวตั้งแต่จุดสตาร์ทจนถึงจุดชมวิวนะครับ ทุกคน บอกเลยว่าเดินง่ายมากนะครับ แนะนำว่าให้มาช่วงเช้าหรือไม่ก็ช่วงเย็นนะฮะ เพราะอากาศจะดีนะครับ สองข้างทางระหว่างทางเดินก็จะมีต้นไม้ มีโขดหินให้เราดู ทุกคน เป็นที่สวยงามมาก อันนี้เป็นไฮไลท์สวยงามมาก ตอนไปเห็นครั้งแรกคือ โอ้โห ไปอยู่ไหนมา เพิ่งเคยมาครั้งแรก สวยงามมาก มุมมองที่เรามองจากฝั่งไทยนะครับ แล้วเรามองข้ามแม่น้ำโขงไปจะเจอฝั่งลาวนะทุกคน ตรงข้ามนั้นคือประเทศลาวนะครับ ก็คือสวยงามเหมือนกัน ความภูเขา ความต้นไม้ แม่น้ำโขงสีขุ่นๆ ทุกคนดูดิ บวกกับความเขียวของป่าไม้นะคะ เป็นอะไรที่สวยงามมาก ทุกคนสามารถอยู่ตรงนี้ได้แบบสักพักเลยอะ ถ้าเกิดว่ามาช่วงหน้าหนาวนะคะทุกคน บรรยากาศมันจะลมเย็นสบายนะคะ แต่มิกมาช่วงหน้าฝนแน่นอนครับว่าร้อนนะคะทุกคน ใครมีโอกาสแวะมาอุบลอย่าลืมมาที่นี่นะครับ จากใจคนอุบลที่เพิ่งเคยมาครั้งแรก เดินทางสะดวกนะครับทุกคน ไม่ต้องกลัวว่ารถจะขึ้นไม่ได้ รถเล็ก รถใหญ่ รถมอไซค์ รถอีแตน รถจักรยานขึ้นได้หมดนะครับทุกคน ในจุดชมวิวจะมีอยู่ 2 จุดนะครับ เป็นจุดศาลาชมวิว แล้วก็จุดชมวิวผาชะนะได ถ้าว่าใครมีผู้สูงอายุนะครับ ก็พามาที่จุดชมวิวศาลาชมวิวตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าจะมีเก้าอี้ให้นั่ง แล้วก็มีราวจับ ไม่ต้องกลัวว่าจะตกนะครับทุกคน เห็นวิวได้เหมือนกันเลยนะครับ เป็นอะไรที่ Amazing Thailand มากๆเลยทุกคน อยากให้ทุกคนมากันให้ได้นะครับ ที่ผาชะนะไดอุบลราชธานีนะครับผม เดี๋ยวท้ายคลิปมิกจะแปะเวลารอบขึ้นลงของรถให้นะครับทุกคน ว่าเราสามารถขึ้นและลงในเวลาไหนได้บ้างนะครับทุกคน